บีน้ำทิพย์กับภาพดินเนอร์หวานพร้อมแหวนเพชรเม็ดงาม เพื่อนๆแห่ยินดี พักหัวใจกับสถานะโสดมาได้สักพักใหญ่แล้วล่ะค่ะสำหรับนักแสดงสาวบีน้ำทิพย์ แต่บอกได้เลยค่ะว่าความสวยและความเซ็กซี่ของเธอนั้นก็ไม่ได้พักไม่มีแผ่วเลยล่ะค่ะ เพราะยังคงเห็นภาพสวยๆของเธอลงในอินสตาแกรมอยู่เสมอ เรียกได้ว่าแต่ละทีสร้างความฮือฮาได้ตลอด โดยเฉพาะชุดว่ายน้ำบิกินี่กับโชว์หุ่นสวยๆระดับนางแบบ โดยล่าสุดบีน้ำทิพย์นั้นก็ทำเอาฮือฮาและแฟนคลับนั้นต่างกรี๊ดกันรัวๆเลยล่ะค่ะ เมื่อเธอนั้นได้ลงภาพการดินเนอร์หวานมาพร้อมกับดอกกุหลาบช่อสวย และที่ทุกคนแห่กันโฟกัสไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ กับเฟรมกับแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย พร้อมกับที่เธอนั้นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า forever and ever ต้องบอกเลยค่ะว่าภาพดังกล่าวเพื่อนๆที่สนิทในวงการบันเทิงเนี่ยต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว อาทิจอยริลณีนั้นก็เข้ามาบอกว่าน้องบีกรี๊ดยินดีด้วยนะคะ วุ้นเส้นวิริฒิพา congratulation จ้าบี และคริสหอวัง เย่ congrats และมีอีกหลายคนที่มาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ หรือว่าภาพนี้จะบ่งบอกว่าบีน้ำทิพย์จะสละโสดแล้วหรือเปล่า คงต้องรอเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์เองน่าจะดีที่สุดค่ะ แต่ว่าแต่ว่าหวานใจคนพิเศษนั้นเป็นใครกันเนี่ย ก็รอสาวบีนั้นออกมาให้สัมภาษณ์เองนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ